การเลือกโครงการบ้านที่ดีนะครับมีปัจจัยและก็องค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน พื้นที่ส่วนกลาง รวมไปถึงเรื่องของภายนอกอย่างทำเลและการเดินทางครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาที่โครงการ Casa Ville ปิ่นเกล้า-ศรีรัชจาก Quality House นะเป็นโครงการบ้านที่เหมาะกับการอยู่อาศัยนะครับบรรยากาศดีทีเดียว ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับแนวทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกมากๆนะสามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกครับแพ็กเกจบ้านที่เนี่ยราคาเริ่มต้น 4-8 ล้านบาท รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยว The Living Snapshot จะเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องผ่านระบบ Security ด้านหน้าโครงการ ซึ่งก็จัดว่าแน่นหนาทีเดียวครับ มี Double Gate Security นะ มีกล้อง CCTV วงจรปิด แล้วก็ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยจะผ่านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ครับ พอเราเข้ามาในโครงการก็จะต้องผ่านซุ้มอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเปรียบเสมือนเป็น buffer ป้องกันเรื่องของความวุ่นวายภายนอกก่อนจะเข้าสู่พื้นที่อยู่อาศัยภายในตัวโครงการ จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะครับ มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะ แบ่งพื้นที่สระเด็กเพื่อความปลอดภัย แล้วก็มีส่วนที่เป็นจากุชิพูลให้ด้วยครับ ด้านบนของคลับเฮาส์เนี่ยเป็นฟิตเนสที่อยู่ในห้องกระจก เวลาเราใช้พื้นที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโปร่งโล่งนะครับ สามารถมองวิวออกไปแล้วก็เห็นสีเขียวโดยรอบได้เลย สบายตามากๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็น co-working space ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากการนั่งทำงานที่บ้านเนี่ยก็มาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้ครับ พื้นที่สวนในโครงการจัดว่าเต็มอิ่มทีเดียวนะ ช่วงเช้าๆเย็นๆเราจะมาวิ่งออกกำลังกายตาม jogging track รอบสวนได้เลยนะ คาซ่า วิลล์ ปิ่นเกล้า-ศรีรัชจะอยู่บนที่ดินประมาณ 44 ไร่กว่าครับ พัฒนาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดจำนวนทั้งหมด 212 ยูนิตนะ ที่นี่ออกแบบในสไตล์ Modern Urban ครับ วางผังให้แต่ละซอยเนี่ยมีบ้านสูงสุดเพียงแค่ 6-10 ยูนิตเท่านั้นเองนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบ้านแฝดและก็บ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ของโครงการกันครับ รายละเอียดตามมา แบบบ้านซีรีส์ใหม่ของ Casa Ville ปิ่นเกล้า-ศรีรัชที่ผมจะพามาดูกันเนี่ยเป็นบ้านดีไซน์หน้ากว้างทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นบ้านแฝดชื่อแบบบ้านว่าเดซี่ครับ ฟังก์ชันมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีที่จอดรถ 2 คันนะ บนที่ดินเริ่มต้น 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 147 ตารางเมตรครับ ราคาแบบบ้านนี้เริ่มที่ 4.49 ล้านบาท ตัวบ้านเนี่ยใช้โทนสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ให้ความรู้สึกละมุนแล้วก็สบายตา เน้นกระจกบานใหญ่ครับการจัดแปลนบ้านแบบหน้ากว้างเนี่ยช่วยทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในดูโล่งโปร่งนะ ฝ้าเพดานภายในสูง 2.7 เมตรครับ ให้หน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้เต็มๆ พื้นที่ส่วนรับแขกตรงนี้กว้างถึง 4 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูทีวีจอใหญ่ๆได้เต็มอิ่มสบายตารู้สึกโปร่งโล่งมากนะครับ นอกจากนั้นภายในบ้านเนี่ยยังมีมุมทำงานสำหรับ work from home ด้วยด้านส่วนที่เป็นห้องครัวเนี่ยโครงการเตรียมระบบท่อน้ำดีท่อประปาแล้วก็ไฟฟ้ามาสำหรับต่อฮูดดูดควันเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ สำหรับชั้นบนของแบบบ้านหลังนี้จุดเด่นเขาคือห้องนอนขนาดใหญ่แล้วก็อยู่สบายมากครับ Master Bedroom เราสามารถทำ Walk-in Closet ได้ขนาดใหญ่จุใจมากๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ส่วนห้องนอนที่เหลือก็สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้ทั้ง 2 ห้องเลย ครอบครัวไหนที่มีลูกคนเดียวเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ อย่างจะเป็นห้องทำงานหรือจะเป็นห้องไลฟ์ขายของออนไลน์ตามเทรนด์สมัยนี้ก็ทำได้นะครับ บ้านหลังเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วนะครับ หลังนี้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์หน้ากว้างเช่นกันครับ แบบบ้านนี้ชื่อว่า FREESIA นะ เป็นบ้านที่มีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีที่จอดรถ 2 คันนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 163 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 50 ตารางวา แบบบ้านนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น 5.79 ล้านบาท นั่นหมายความว่าจริงๆในทำเลเนี้ยถ้าคุณมีงบประมาณแม้จะไม่ถึง 6 ล้านบาท คุณก็สามารถซื้อบ้านเดี่ยวของ Quality House ได้แล้วนะ ลักษณะของการวางแปลนบ้านเนี่ยจะคล้ายกับแบบบ้าน DAISY แต่ว่าขนาดของพื้นที่เนี่ยจะใหญ่แล้วก็กว้างมากขึ้นไปอีก อย่างส่วนโถงรับแขกเนี่ยกว้างถึง 5 เมตรนะ ขนาดความกว้างเท่านี้เนี่ยคุณสามารถติดทีวีจอใหญ่ๆแบบ 80 นิ้ว แล้วก็ยังนั่งดูชิลๆครับ ซึ่งพอรวมกับหน้าต่างบานใหญ่ทรงสูงที่ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้รอบด้าน ก็ทำให้บ้านนี้ได้ feeling ของความสบายในการอยู่อาศัยมากๆครับภายในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีระบบสัญญาณการขโมย มีเซ็นเซอร์ที่ประตูหน้าต่างป้องกันการบุกรุกนะ มี IP Camera ที่สามารถบันทึกภาพและเสียง แล้วก็ดูได้แบบเรียลไทม์บนมือถือเลยครับ เข้ามาถึงในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ผมชอบมากที่สุดในบ้านนะ เพราะว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆครับ เราจะเห็นว่านอกจากวางเตียง 6 ฟุตแล้วเนี่ย เราเหลือพื้นที่ปลายเตียงเยอะมาก มากพอที่คุณจะวาง sofa bed วาง coffee table แล้วก็นั่งดูทีวี นั่งอ่านหนังสือตรงปลายเตียงเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ พอรวมกับหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะนะ ฝ้าเพดานที่สูง 2.7 เมตร ก็ช่วยทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งครับ มีมุม walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะห้องนอนใหญ่ที่กว้างนะครับ ห้องนอนอีก 2 ห้องเนี่ยก็สามารถวางเตียง king size ได้หมดเลยเช่นกันนะ เรียกว่าน้อยมากๆครับที่เราจะเห็นแบบบ้านเดี่ยวพื้นที่ประมาณสัก 160 กว่าตารางเมตร แต่ว่าห้องนอนทุกห้องเนี่ยสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้หมดเลย เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับทำเลของโครงการคาซ่า วิลล์ ปิ่นเกล้า-ศรีรัชกันครับ ที่ตั้งของโครงการเนี่ยอยู่บนถนนอัจฉริยะพัฒนานะ คนในโซนนี้เขาจะคุ้นเคยกันดีในชื่อซอยวัดส้มเกลี้ยงครับ ความพิเศษของซอยวัดส้มเกลี้ยงเนี่ยก็คือมันเป็นซอยใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อได้ตั้งแต่ถนนกาญจนาภิเษกไปออกด้านหลังมหิดลศาลายาได้เลยครับ จะตัดลัดออกทางพุทธมณฑลสาย 3 หรือสาย 4 ก็สะดวกนะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราออกไปทางถนนกาญจนาภิเษกครับบริเวณฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกที่เป็นต้นทางเลย สามารถขึ้นทางด่วนพุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองไปลงตรงจตุจักรได้สะดวกสบายครับสำหรับใครที่ทำงานในโซนปิ่นเกล้านะครับก็สามารถใช้ทางยกระดับบรมราชชนนีไปลงตรงถนนสิรินธรได้เลย หรือจะลงตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็ได้นะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงห้าง รอบๆโครงการเนี่ยจริงๆถ้าขึ้นไปทางทิศเหนือก็จะมี Central Westgate บางใหญ่นะ ไปทางตะวันตกจะเป็น Central ศาลายา ถ้าลงใต้ไปก็จะเป็น The Mall บางแคนะครับ สามารถเดินทางไปเลือกช้อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะ ก็น่าจะได้รายละเอียดของ Casa Ville ปิ่นเกล้า-ศรีรัชกันไปครบถ้วนนะครับ กับรายการ The Living Snapshot วันนี้ ใครที่ชอบบ้านหน้ากว้างพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ The Living Snapshot พาไปดูโครงการบ้านหรือคอนโดที่ไหน หลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับ จะไปถ่ายทำรายการมาให้ชมกัน วันนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ